ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ วันนี้ก็ มาปลูกแตงนะครับ แตงร้านนะครับ ครับด้วยระบบน้ำหยดนะครับ น้ำหยดก็ทำเองนะครับ นี่ครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ วางเมล็ดแล้วก็เอาขี้วัวกบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปพาไปดูนะครับผม <coughs> นี่ครับ เนื้อที่ก็ประมาณ1ไร่2งานหรืออาจจะประมาณ1ไร่นะครับ1ไร่เศษๆนะครับ ก็วางเมล็ด เรียบร้อยนะครับก็เอาขี้วัวกบนะครับ ก็ต้องมาดูว่าการเกิดของเขาจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเม็ดแตงนะครับ ระยะประมาณ40เซนนะครับ น้ำหยดก็20เซนนะครับ ครับ ให้ ออดนอนนานะครับ <laughs> มาช่วยปลูกแตงนะครับ นี่ครับวิธี กบเมล็ดนะครับ ใช้ขี้วัวกบนะครับ ไม่รู้จะเค็มหรือไม่นะครับก็ต้องมาติดตามตอนต่อไปนะครับ <laughs> ครับกบเมล็ด สาน้ำหยด นั่นก็เป็น อ้อยนะครับ แปลงนี้ก็เคยปลูกอ้อยมานะครับแล้วก็โละออกนะครับปลูกแตง กว่าจะเสร็จได้นะครับใช้เวลา เป็นอาทิตย์นะครับทำคู แล้วก็ถากร่องนะครับ นี่ครับทำสันร่องแบบนี้ครับ ใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับทำคนเดียวนะครับ แต่ก็ <coughs> ปลูกนี่ก็ต้องหาคนมาช่วยปลูกนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดไม่ทันกันนะครับ นะครับบรรยากาศทุ่งนาครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็น หญ้าเนเปียครับหญ้าเลี้ยงวัว นะครับมะเผือก ก็มาช่วยดูนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับก็มาปลูกแตงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าจะ มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าการ งอกของเขาเป็นยังไงนะครับโปรดติดตามนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม